แบบครับพี่น้อง
อืม
เบิ้งพี่น้อง
นี่มีพิซซ่าแบบชีสด้วยมาเป็นไงอือ ทีมบอกหน่อยว่าเป็นไงรสชาติกับบรรยากาศเป็นยังไง
พี่น้องต้องมาเด้อ กินฝ่าฟาร์ม
ที่ ที่ไหน
ลาด
โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์
ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ยักษ์จริงๆจังๆเลยเนี่ย
ไม่โอ้โห
ไม่ได้ยักษ์ธรรมดา อย่างยักษ์ตะเกียบก็ยักษ์
โอ้
<laughs> เพราะว่าเราจะต้องสั่งอีกถ้วยหนึ่งแล้วเนี่ยอ่ะแต่อันนี้แยกไป
เรา เราไม่ต้องสั่งโอ้โอ้โห
อืมมาล่ะทุกคนครับ ทุกคนเบิ้งโอ้โห ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ใหญ่อีหลีอีหลอยักษ์อีหลี
พ่อดูดิ
ใหญ่จริงๆจังๆเอาถ้วยแบ่งถ้วยกันไปเออ
แบบเกียบก็ยักษ์ แบบนี้เข้ากันมากเลย
เอาเอา แบ่งกันลูกแบ่งกันเออแบ่งกันอ่ะ
ตะเกียบนี้ขอไม่ใช่ใช้
เพราะว่าไม่อิ่มหรอกถ้วยเดียวนะพ่อดูทรงมันแล้ว
หนูว่าอิ่ม
เอาตะเกียบไปแยก
โอ้เดี๋ยวแม่สั่งพิซซ่าด้วย
อันนี้เอาออกไป เอาตะเกียบโอ้โหพ่อพ่อตะเกียบยักษ์มากครับทุกคนครับ
โอ้ยอย่าไปมันจะตายข้างหลัง
เออมันไม่บางหรอกนั่งเลยโอ้โหนี่
เหยียบมาให้หนูหน่อย
มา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  ลุยเลย ไหนวะ
เนื้อ
โอ้โหมันก็ถามว่าได้เยอะไหมแม่งจับกล้องดูสิ จับกล้องดูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหดู
จับกล้องหน่อย
โอ้โหถามว่าได้เยอะไหมก็
เยอะ
ได้เยอะไหมในถ้วยครับเออนะอู้แต่ว่าก็เป็นหมูตุ๋นนะฮะ หมูตุ๋นมันต้องปรุงก่อนนะเครื่องปรุงเรามีแล้วใช่ไหม
อืม
มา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 
มาแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วอู้ผมพ่อชอบตะเกียบว่ะ ครับ เด็กบ่มีเฮ็ดจังไดวะ <laughs> อันนี้หมูสเต็กอ่ะ อ่ะหมูสเต็กนะ
ไม่อยากถามเขาเลย
แม่งบ่ต้องเฮ็ดกึกกักเดี๋ยวบ่แม่มึงเฮ็ดธรรมดาเออนี่อู้หมูสเต็กมาแล้วเป็นไงสุดยอด
นี่ผมมันจะมาลองกินให้ดูนะครับ
นะไอทีมพูด ดูไอทีมสิโอ้โหพ่อชอบอันนี้อันไหนพ่อลองชิมนี่อ่ะ มันได้หรือยังมันได้ไหมหรือต้องปรุงไหมไหนลองดูทุกคนปรุงไหม
บุ้ง บุ้ง
มา
เป็นไง
อุ้ยแต่มันก็อร่อยนะ อืม
ลูกซิมลองซดบ้างครับ ผมจะมาลองซดนะครับ
อร่อยแล้วนะ
ของ มันมีพริกให้แล้วไงตรงเนี้ยในเนี้ย
ตั้งไว้ที่มัน ฮะปรุงไหม
ไม่ต้องเผ็ดมากหรอก
อ่าปรุงอ่ะ อันนี้น้ำอะไรวะเนี่ย
โอ้
น้ำส้มเปล่าทำไมดำ
แต่เผ็ด
อืมไม่เอาเผ็ดมากเออ เด็กๆกินด้วยไม่เอาเผ็ดมาก
แน่ใจนะ
มาครับทุกคนครับ
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆจะเป็นเบาหวานพ่อ
ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์
จะเป็นอะไรนะ
ยังไม่ใส่น้ำตาลเลยใส่น้ำปลา
เป็นอะไรนะเป็นปลาวาฬ
อะไร
ว้าวคน
วะ
โอ้เตี๋ยวชามยักษ์
อยากถามเขาเลยเขาไปเอามาจากไหนเนี่ย
เออตะเกียบกับถ้วยนี่โอ้พี่น้องคักคักอีหลีพุ่นอ่ะ มาพ่อลองที่เอา พ่อลองตะเกียบที่โอ้ขีบทีเดียวแทบหมดถ้วย อือหือมามามาทุกคนมา ขีบที่เดียวเกือบเบิดถ้วยเลย
พ่อปรุงอร่อยนะ
อร่อยยังโหดูพี่น้องครับ
ออกเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆ
เบื้องตะเกียบครับ มาลุยกัน
เป็นไฟชีสแม่สั่งให้ปะ
รถหมด
อืม
แม่ก็เลยเอานักเก็ตมาค่ะ
อร่อยอร่อยอยู่นะติม อืมครับพี่น้องครับ
หรอ
นี่อร่อยจริง เพราะปรุงปรุงแล้วอร่อยจริง
เอาน้ำให้หน่อย
อืม
ขนมปังพ่อ
หมูสเต็ก
เอ้ยเอออย่างนี้แหละ
อือ
เป็นไง อะไร
อือ
ไม้จิ้มปาก
อืม
นี่เวลากินเขาต้องกินแบบนี้นะ
กินยังไง โอ้โห
โอ้อยู่ที่ไกลเนาะ
อืมไม่เป็นไรมาลุยลุยต่อ
มากินต่อ วันหลังพ่อปรุงอย่างนี้นะ
เราเพราะว่าเราสั่งอีกถ้วยหนึ่งก็ยัง ได้อยู่นะ พี่น้อง
พ่อกินคนเดียวนะแต่
โอ้โหตะเกียบ
พ่อพ่อพ่อ
ว่าไง
มันมีตะกอน
โน้
ตะเกียบหัวเรือ
โอ้โห โอ้ เออนั่นเนี่ยตัดไป ทำไมพัดลมไม่เย็นมาเฮ้ยแม่กดใส่หน่อยสิ
ไม่มี
ผมว่า
ขั่วตับมัน หมูหมูหมูตุ๋นอร่อยที โอ้โหก็ถือว่าได้อยู่นะก๋วยเตี๋ยวนะรสชาตินะ อร่อยเลยล่ะเอา ก็ชอบตะเกียบมากเลย ตะเกียบบักไงเลย
ไม่ชอบช้อนนี่เหรอ
ชอบอยู่
สวยให้แต่เฮ็ดสั่งเฮ็ดพิเศษบ้าง เดี๋ยวอย่าบอกให้จอยเราให้
ยังไงเอาหน้ามาด้วย
ต้องเป็นตะเกียบ น้ำ น้ำ น้ำ
อืม
พัดลมมันโดนพ่อ
ง่ายไปนั่งมองหา
พัดลมมันโดนพ่อ มันโดนเลยนั่นน่ะ มันไม่โดน มันโดนหนูคนเดียว มันก็ตายอยู่
เย็นอยู่นิดนึง
แต่มันก็หายไป
อืม
โอ้ อีกทีหมดจานขนาดนั้นน่ะ
ย่ำ ขโมยกลับบ้านได้ไหมในตะเกียบ อืมมีพิซซ่า
วางตรงนี้เลย สายพิซซ่าเอาวางไว้ น้ำจิ้ม
อ่ะ อันนี้มีพิซซ่ามาเถิมสับ พิซซ่านะทุกคนนะ
พิซซ่าใส่ชีสนะครับ
อืม
เฮ้ยนุ่มจัดเลยอ่ะ
แม่เอาน้ำมัน
ส้มจากเมื่อกี้อะไร ส้มค่ะ ส้ม
อูจะหมดแล้ว
อืม
พ่อ
เอาถ้วยให้พ่อตักให้หนูอ่ะ
ตักให้ตักให้หนูหน่อยหนูตักไม่ถึง
เอาพ่อตักให้ให้น้อง
เอาส้มให้หน่อยครับ เอาส้มมาให้ด้วยก็ไม่ได้ยินเนาะ
กินผักด้วยอ่ะ
โอเค
แม่
อู้
กล่อง
แก้วปิ่นฟ้าฟาร์มนะครับ
แซ่บเลยใช่ไหมโอ้โหนี่พิซซ่าแบบ
อร่อย แซ่บ คุ้มมากเลยอันเนี้ย
อันไหน
อันเนี้ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยร้อยหนึ่งคุ้ม
เดียดูชามดูชามใหญ่กว่าไอติมอีก
เอาใครจะเอาพิซซ่า
หนูอยาก
พ่อเอาอันหนึ่งได้ไหมพิซซ่า
ได้
ขอกินอันหนึ่ง
เอากินแป๊บเดียวหมด
กำลังเยิ้มเลย
อืมเบิ่งพี่น้อง นี่เป็นไง ได้มาหนึ่งชิ้นแล้วนะ อือ มักแต่ก๋วยเตี๋ยวนี่ละคักอีหลี
เออ
ชอบอยู่พ่อชอบอยู่เบิ่งเนื้อตุ๋นเพิ่นก็โอเคอยู่เด้ครับ
หาเนื้อก่อนหมดละ ยังยัง
นั่งสบายๆนะชิวๆสไตล์การ์ตูนนะครับ
เวลาลมพัดมาน้ำมันไหล
บรรยากาศก็นั่งกระท่อมในน้ำแบบนี้
ริมน้ำ
กระท่อมเพิ่น นะครับจะเป็นกระต๊อบริมน้ำ
พ่อ ถ้าน้ำ
นี่นะครับสไตล์อู้บรรยากาศดี
พ่อ ถ้าฝนตกเป็ดห่านมันจะมาเล่นฝนนั่นน่ะ
บรรยากาศอย่างดีดีมากๆนะทุกคน ดูดีนะครับนี่เลย มีปลาพร้อมเนี่ยโอ้ คนอ่ะปลาพี่น้องมึง
ระวังนะพ่อ
ปลาปลาเบิ่งคนอ่ะโอ้เห็นมั้
ระวังปลามังกรด้วยเจ้า
นั่งกินข้าวพร้อมกับบรรยากาศที่ดี โอ้พิซซ่าเดี๋ยวพิซซ่าเย็นก่อน มามามาขอหน่อยหรือว่าพ่อจะเอาน้ำน้ำหมูสเต็กใส่ได้ไหมปะ
ลอง
เอ้า
อ่าพ่อเอาแบบแปลกๆดีกว่าน้ำ น้ำหมูสเต็กนะ นี่ใส่พิซซ่า น้ำหมูสเต็กใส่พิซซ่านะทุกคนนะบึง โอ้โห ไหนไหนไหนลองลองลองมา
เข้ากันไหม
ไม่เข้าอ่ะ
เทปลาร้ากินให้หมด
พูดเอาไหม
ไม่
ไม่เข้าเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่
เอาพิซซ่าอันนึง ครับ
หยิบเลยหยิบได้เลย
กินได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อิ่มละ
อ๋อโอ้ย
ไม่เอาละ
เออเล่นกับปลาดีกว่า
ระวัง
มีปลาเข็มด้วยนะพ่อ
หืม
ปลาทุก ปลาชนิดมันจะมารวมกันที่นี่
อืม
ปลาลุงตอนนี้ นี่ปลาเผือกอยากไปล่อปลาเผือกมาตรงนี้แล้วเราก็
ร้อยหนึ่งกับโอเคอยู่ สำหรับ คอนเทนต์นะ
พ่อปวดฉี่ยังอ่ะ
อย่าง
แล้วหนูจะไม่เสียเมื่อกี้
ออกไปเลยไปข้าใหม่เลย
กินพาน้องไป
ไปพาน้องไปหน่อยเร็ว
เออ ไปซื้ออาหารปลาด้วยก็ได้ค่าเอา
เอาอาหารปลาด้วยไป
อันละกี่บาท
เดี๋ยวยี่สิบเหรอเท่าไหร่เอาไป
อันละสิบ หรือยี่สิบนี่แหละ
อืม กินคนเดียวเลยอยู่ประมาณสองสาม พูดถึงนะ นี่แบบคอนเทนต์แต่ว่า เอาสองชามมาวางตั้งคู่กันแล้วก็กินอย่างเงี้ยได้อยู่
เหมือนเหมือนขยาย